พี่เอาข้าว
เซฟยังไงครับ
นี่นะครับเดี๋ยว เรานี่พ่นเพิ่นสิให้หรอก
ได้หิวเขาอยู่ได้ครับเนี่ยจักสิกาบกาได้ครับเนี่ย
บ่าวเอครับคนละตอน
โอ้ยคุณครูก่อนครับ
ลองดู
โอ้ยเป็นอย่างไรเดินนะ เนี่ย แม่นแท้บ่ครับคุณครูครับ
เนาะ
นะครับ คันบ่ได้ก็สิบ่ฝืนครับ เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมบอยทีมงานบ้านนาครับ วันนี้สิพาพี่น้องครับมากินเมนูแปลกนะครับเมนูครั้งแรกในชีวิตของบอยเอพร้อมนะครับ
ไม่จะแต่ โอ้ลืมเกลือ ไม่
เป็นเมนูพิเศษที่หลายคนที่
โอ้ลืมใส่หอมเลย
บางคนเพิ่นก็สิเคยกินแต่สำหรับบางคน อาจจะยังบ่รู้จักยังบ่เคยได้ลองนะครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อแรกแล้วก็ครั้งแรกที่สิได้ลองสัมผัสเบิ่งสิกล้าบ่กล้าเดี๋ยวสินำพาพี่น้องไปพบกับบรรยากาศครับ
ใช่ละ
โอ้ พูดอะ
เอาเด้อ
นักตัวพูดเฮา
ตกพูดแล้วหลงล่ะเห็นว่า
บ่นี่พ้น
ย้อนไปใส่แน่แล้วว่างั้นน่ะ มันครบบ่ล่ะ โอ้
ใช่
โอ
ย
เขาถามหา
้โยนเขาแต่กวางเจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โยนเขาแต่กวางเจ้าของแท้เนาะ ปั่นบ่พอหมู่
เอารถของเขาดันไว้กินหลายๆรถ
โมแมนโมแมนโมแมนมันหลงอยู่พูดนึงว่าหั่น
เอาพี่น้องครับนี่ก็คือบรรยากาศในการตัวพูด
ตกพูดครับตกไปตกมาหลงพูดว่า
ปั่นไว้กินหลายๆรถ
แกะแกะเนาะ
ไง เอา
แกะคือแพะคือ
เอาจังซี่เพื่อว่าเป็นการบ่นี่กัน
ไอ้เปล่า
ไปฮอดไหนเพื่อเลือกก่อนเด้อ
แม่น แกะคือแพะ
แกะแกะ
แกะครับพี่น้องครับ
ปั่นไว้กล่องใหญ่รถมากิน
แกะสดๆนี่นะครับกำลัง
เอาเอาอีก
โอ้บอยบอยเลยครับขอบคุณครับอะไรครับอะไรครับคุณครูครับ
เอาไปตุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ครับบรรยากาศแบบวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่
หอมบ่ วางสิ
ได้เห็นนะครับเห็นเนื้อเห็นหนังแกะแบบสดๆครับเพราะว่าบ่เคยครับอยู่ทางบ้าน
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลย
ทางบ้านบ่ค่อยเห็นเมนูแบบนี้พร้อมนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันนี้เพิ่นก็นิยมเลี้ยงกันทั้งแกะทั้งแพะทั้งแบะทั้งหยังนะครับ
บ่ อือหือ
เอาที่ให้คุณครูเบิร์ตสวัสดีครับคุณครูเบิร์ตครับ เจ้าของฟาร์ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เป็นแด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังปรุงแจ่วอยู่ครับตอนนี้
แก้วคือแขนนะ
<laughs>
ยังไม่แข็งจักหน่อย ขั้นใส่น้ำไหลมันน้ำปลาไหลให้สีเข้มเลย
แบบแต่ว่าพาเจอไรเรียบร้อยแล้ว
มันพอดีแล้วนะ ขาผ่านกระบวนการ อ่า ขาเชื้อแล้วเนาะ
ครับพาเจอไรเรียบร้อยแล้ว
ครับผม โดยอุณหภูมิหนึ่งพันองศา
ครับ เอาบ่มีอันนั่นคืองัวบ่ครับงัวมันเป็นลัมบีสกินครับ
อะไรครับ บอบอบอครับ
อันอันนี้คือปอด
อันนี้ไม่มี
มันมีครับ
ครับแล้วเท่าที่ ดู อ่าเขาอันนี้ว่าท่านได้มีกับแพะกับแกะครับแล้วมีสกินครับ
ครับ
ผมกับเบิ้งใน อ่าอย่างเกาะปศุสัตว์เขาอยู่ครับ
ครับ
เขายังบ่มี
ต้องบอกพี่น้องทราบว่าครูเบิร์ดนี่เลี้ยงเป็นอาชีพเลยครับพี่น้องครับอาชีพ
ผมเลี้ยงแพะแห่งประเทศไทยนะครับเนี่ย
แมนครับคุมเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแห่งประเทศไทยไปเลย
ยัง
เอ้า
ผู้เบิดอ่ะ
บัดนี้สิโอ้น้ำลายแตกอยู่ในหิวเขาอยู่ได้ครับเนี่ยจักสิกาบกาเลยครับเนี่ย
เอาเบาเองครับคนละตอน
เอาเอาเอา
โอ้ ยคุณครูก่อนครับ
ลองดู
เอาไปเฮ็ดหยังน้อเด้
โอ้ยไม่ถึงเดินเดินเดินเลย แม่นแท้บ่ครับคุณครูครับ
เนื้อมันจะนุ่ม
นุ่มบ่ครับ
นุ่มกว่า
เบิ่งนวดเบิ่งเขาเบิ่งแหน่
นุ่มนุ่มกว่างัวครับ
เอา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 ลองลองลอง
อืม
เราก็จับเบิ่งเนี่ยมันนิ่มๆมันมันๆพร้อมเนาะ
เอาพี่น้องครับ
อืมมันจะออกนุ่มๆมันมันหอมหอมหอมมัน
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ เอาคุณครูบัดใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาให้
อีกดอกนะครับ คุณครูบัดใส่อีกดอกนะครับ
อืม เนี่ย
ทั้งหลังทำร้ายแตกแล้วคุณนะมาตี้หลายอย่างนะ เอา นะครับ คันบ่ได้กับสิบ่ฝืนครับ เดี๋ยวครับเด้อ
บ่ต้องไปคันบ่กล้ากะ
คืองัวปะ รสชาติ คืองัว
อืมอืมหวานหวานแล้ว
อืมคืองัวนุ่มนุ่มเนี่ยจะบอก
อืมอืม
เป็นเส้นใหญ่คืองัวเลย
อืมอืมอืม
มันจะ ละเอียดกว่าวัวเนื้อเนื้อ
ได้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 
ได้ยังวะ
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง
อืม
ได้แท้ปะ
ได้ได้ได้อันนี้
นุ่มนุ่มนุ่ม
บ่แม่นปิดกล้องเอาไปค่ายเข็มเด้อ
บอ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 ได้ได้ได้
นุ่มนุ่ม
ได้รีบวะ
ได้แท้ได้แท้
เนื้อนุ่มเนี่ยบะเอติดใจครับ
อืม คันบ่ได้นี่หักแล้วนี่
บะเอ
เพราะว่าเคยไปกินจุจุอันนั้นแล้ว
อืม
บ่ได้บ่ได้นี่ก็คือบ่ฝืน
เดี๋ยวไปกินย่างอีกเท่านึงเนื้อจะหอม
อืม
วันนี้เขาเป็นแซ่บวันนี้
อืม ได้แท้ครับ
แต่แล้วตัวนี้ข้างงามสิ
อันนี้อันนี้ได้แท้ได้แท้
เออ แดงไงครึ่งเลยเอาวะเอาวะ
อืม
เอาละปลาตัวนี้ให้
อืม
เออมันจะมีเอิกไอ้ที่ติดมันๆเห็นไหม
บักเผาวะ
ข้าวเอออยู่ในนี่แหละนี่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 
โอ้มีคนบักเผายังคักเลย รู้เอาเลยเด้อ
โอ้ได้เลยเปล่า
ทองบ่ดีขั้นทองดียาวน้ำอยู่ นี่ทั้งเด็ดเนี่ย แต่ว่าร่าง
มาแม่
ใส่อันเอลข้าวครับ
คัดเลือกเลยมาพี่แม่
ใส่เอลข้าวน่ะ
แล้วแล้วมาชิมก่อน มาใส่ตัวมาชิม
อืม
นี่เอาข้าว
ใส่เป็นไงครับ
อยู่ในนี่แหละครับเดี๋ยว บางทีคนเพิ่นสิหาให้ดอก เออเดี๋ยวมันสิเขาสิตัวได้อยู่จังสิละ
ได้ครับพี่น้องครับ บอกได้เลยว่า
ครับ
รสชาติถ้าถ้าถ้าเบาเอกกินไม่ได้นี่มันจะจะอือลืออือลือครับแต่ว่าอันนี้อื่นอื่นแบบลื่นครับอันนี้
ครับ มันจะออก
กับซอยโจ้ไปจังได
ใกล้เคียงกันครับ
ไอ้เขียนวะ
แต่มันแตกต่างกับที่เขาเฮ็ดมื้อนั้นเขาเฮ็ดอย่าง
มันมีสามสิบกีบยังคืองัวเลยให้พี่น้องเบิ่ง
มื้อนั้นเขาเฮ็ดแบ่เนาะอันนี้เนาะ
แม่น
แบบมันจะกินแห้งกว่านี้
แบะแบะแบะ
แบ่กินแห้งครับ
แบะมันจะมีกิน
ซึ่งกินแต่ฝืนครับแต่อันนี้มันกินลื่นครับ
แมนแมน
รู้สึกลื่นเออโอเคครับ
ข้างในก็จะคือกันกับงัวนะครับ แค่หยอดส่วนมานิดนึง
อืม ครับ
มีสามสิบกีบมีขั้นแท่หน้ากับมีหมดละ
ครับ สาธิตกินเป็นไงครับครูเบิ้ล
กะสีจังสีตัวครับ
ได้ได้ป่ะครับนี่
ได้ได้
จุได้ป่ะครับเนี่ย
ลองลองเลยครับ ผมกินอยู่แต่ว่ามันก็ ธรรมดาเนาะสัตว์มันก็ต้องมีพยาธิทุกอย่างเนาะ
อยากหวานอยากหวาน ครับพี่น้องครับ หลังจากที่พาพี่น้องเขาซอยจุ แพะนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการ สิเฮ็ดซุกครับบัดนี้ครับ วังหันเฮ็ดดิบบัดนี้เฮ็ดสุกครับ อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ บรรยากาศน้ำตกส่วนตัว เป็นพื้นที่ของคุณครูเบิร์ตนะครับ พื้นที่ น้ำตกนะครับน้ำห้วยไหลผ่านนะครับเนาะ
นายกเบียร์อยู่บ่
โอ้พอได้ครับ
อันบไปทางไหนกัน
มาเลย
มีสร้างบ่มีสร้างหรอก
ยังไงครับบานิพล ปั๊บ นี่
โอ้ยแซ่บครับบ่บ่น่ะเธอแหลกเธอแหลก
ยังไงครับ
โอ้
นุ่มนุ่ม
เอาคือเป็นเสียแท้ ยังไง
กินอยู่ปลาจะกินดีนะเข้าใจว่าโอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดคัก แซ่บบนเนื้องัวพุ่น
บ่
นิ่มบ่เนื้อผมว่า
แม่ครับแม่แม่แม่
นิ่มเลย
พอลองหน่อย มาครับมา มาครับไอ้เข้ามาพี่เข้ามาพี่
นะครับมา
อ่าโอเค พี่ครับเขากล้องน้ำกันครับ อันนี้ผู้ย่างให้เขาผู้ดาผู้นี่คือแผนกหีบแล้วก็แผนกพริกครับ เรื่องในวันคน
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
เจ้าคือซอยจูเบาเองหันปะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อยากไปทางบันดุงละ
ฮะ
อยากไปทางคุณเลยครับบันดุง
บ่
คืออะไรยังไง แต่ยังไม่ได้ย่างกันกิน พี่น้องงูจักลำหรอกว่าบันดุงกับกุลค่ำคืออย่าง
แม่นอีหลีปะ อ่ะ
เนื้อมันนิ่มเลย ความนิ่ม
นะครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศอบอุ่นอีกหนึ่งวันนะครับ ในการ มาเบิง นะครับยำยำทำข่าว คุณครูเบิร์ดนะครับ ซึ่งเป็น พรรคพวกที่ฮักแพงกันกับบอลนิพนธ์คันตะก้านะครับแล้วก็เป็นทีมงาน production ต่างๆนะครับ
มาครับมา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้คือน้ำตกนะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของคุณครูเบิร์ดนะครับ ก็ได้ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสเบื้องความนะครับนี่ เป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับ ที่ติดกับเดียนหน้าสันติบาติดกับหน้าของเพิ่นเลยนะครับ เดี๋ยวบอยสิพาพี่น้องไปเยี่ยมเบื้องทางเพิ่นครับ